สวัสดีครับผมสายวิบากสายรถป่านะครับ สาย2จังหวะนะครับผมรับตีปอกทุกรุ่นเลยนะครับผมขอให้เป็นเสื้อสูบมาเลยครับผม เล็กใหญ่ค่อยว่ากันครับผมตัวนี้ลูก72นะครับ จัดให้ครับ KTM 300ครับ ตัวนี้ก็นี่ครับ CRM นะครับไม่ใช่ CRF นะ CRM 250นะครับผม2จังหวะเหมือนกัน เห็นไหมมีช่อง port นี่กำลังจัดให้นะครับผม ตีปอกแข็งให้เลยนะครับ หล่อปอกขึ้นใหม่แล้วก็ทำรู port ให้ใหม่ นะครับ ตัวนี้ก็4จังหวะนะครับเป็นปอก2ชั้นนะครับนี่ครับ พรุ่งนี้จัดส่งครับผมชุดนี้ แต่ชุดนี้นะครับ ขอเวลาเจาะปอก1วันคว้าน1วันแล้วก็ จัดส่ง1วันนะครับเพิ่งได้คิวทำครับผม จัดให้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นชุด4จังหวะนะครับงานหลักอยู่แล้วนะครับ4จังหวะนะครับผม ก็จัดให้นะครับ4จังหวะนะครับ อันนี้ก็วันเดียวเสร็จนะครับผมเพราะว่าไม่ต้องเจาะ port นะครับ ลูก L หมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ลูกสูบก็มีทุกขนาดทุกรุ่นนะครับสั่งได้นะครับ ลูกฟอสก้านฟอสลูก <laughs> L นะครับก้านฟอสพวกนี้สั่งได้นะครับ นี่ก็นี่ครับ ตีปอกนะครับใช้มีดพิเศษกินให้เลยเป็นมีดที่ทำขึ้นมาเองนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดู มีดซื้อไม่ไหวครับกึ่งช้าครับคว้านช้า คู่นี้ลูกค้ามาให้200,000 กว่าแล้วครับยังไม่ได้ขายครับ ถ้าขายไปซื้อใหม่เกือบ500,000ครับ <laughs> ปรับแต่งโมดิฟายแล้วด้วยครับแท่นนะครับ โมหมดแล้วครับ แท่นขัดก็โมแล้วครับ ขัดลายสวยเลยขัดได้ยันลูก100ฝ่ามิลเลยนะครับ นี่ เมื่อกี้เพิ่งขัดไปนะครับ ลูก105 มิลนะครับสบายเลยนะครับ อันนี้ก็ กินทีละครึ่งมิลนะครับ เพราะว่าเป็นมีดไอ้นี่มีดโมครับ อันนี้เสื้อเป็นไดอาซิลนะ ชุบแข็งมาด้วยนะครับผม ชุบแข็งนะครับอลูมิเนียมไดอาซิลที่ชุบแข็งมันจะกินไม่เหมือนเหล็กหล่อ เหล็กหล่อมันอัดไปได้ครับแต่อันนี้อัดหยุดเลยนะครับมันร้อน <laughs> มันติดปลายมีด ผมเอามีดคาร์บายมาคว้านนะครับคว้านอลูมิเนียม นะครับเดี๋ยวจะโมใหม่แล้วใช้มีดขาว นะครับมีดขาวตัด K20 นะครับตัดแล้วก็เชื่อมกลึงนะครับเดี๋ยวคว้านเสร็จก่อนครับให้ดูมีดครับผม เสื้อตัวนี้ยาวมากยาวมากเลยนะครับ เสื้อตัวนี้ยาวมากครับ คว้านกับสุดหัวคว้านเลยนะครับ ปอกข้างล่างมีฝั่งเดียวครับนี่มาดูปอกกันก่อนนะครับนี่ครับปอกที่จะตีให้นะครับ เป็นปอกแบบนี้เลยนะครับ